คลิปไวรัลนี้นะคะ มีคนเข้าชมกว่า 14 ล้านวิวค่ะ มีคนกดหัวใจให้ 1 ล้านครั้ง มาดูกันนะคะ ว่าสาวสวยชาวต่างชาติคนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเธอตอนที่เธอไปเกาหลีค่ะ สาวสวยคนนี้เธอชื่อว่าแพตตี้ค่ะ เธอบอกว่าร้านทำผมที่เกาหลีเนี่ยทำลายผมของฉัน ฉันจะไม่มีวันตัดผมของฉันในเกาหลีใต้อีกเป็นอันขาด ฉันจิตใจสลาย และขอบอกว่าฉันไม่โอเคเลยแพตตี้บอกนะคะว่าปกติเนี่ยผมของเธออะยาวเกือบประมาณถึงเอว และเธอก็เลยบอกว่าอยากจะตัดผมแบบไล่ layer ให้แบบสวยๆ เอารูปให้ช่างทำผมดูแล้วนะ แล้วก็บอกช่างทำผมแล้วด้วยว่าต้องการผมให้มีความยาวประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆเนี่ยแพตตี้อยากจะให้ผมเนี่ยมีความยาวประมาณเท่าเดิม เพียงแค่อยากจะทำให้มันเป็น layer เท่านั้น แต่ดูสภาพที่ออกมาสิแค่พอพูดจบเท่านั้นแหละ ช่างทำผมก็แบบตัดผมฉันฉับลงครึ่งหนึ่งเลยอะคือในคลิปวิดีโอนี้น่าสงสารมากเลยนะ เธอแบบร้องห่มร้องไห้แบบเสียใจมากๆ เห็นแล้วแบบโอ้เป็นห่วงความรู้สึกของน้องมากเลย แล้วแบบแพตตี้ยังเล่าให้ฟังอีกนะคะ ว่าคนตัดผมเนี่ยยังจะมาถามเธออีกนะ ว่าอยากจะแบบตัดให้ผมสั้นมากกว่านี้ไหมโอ้ยคุณแม่ค่ะ คือช่างไม่เข้าใจอะไรซะเลย ซึ่งแพตตี้บอกนะคะว่าในช่วงเวลานั้นน่ะ เธอพยายามจะแบบทำจิตใจให้เข้มแข็งมากๆนะ ตอนนั้นเนี่ยฉันไม่ร้องไห้เลย ฉันคิดอย่างเดียวว่าฉันจะต้องเข้มแข็ง สรุปผมที่ตัดออกมาเนี่ยคือแบบแย่มากๆเลยห่วยแตกสุดๆ แล้วก็แบบได้บอกด้วยนะว่าให้ช่างทำผมอะตัดผมหน้าม้า แต่ดูสภาพที่ออกมาสิ เนี่ยเขาทำอะไรกับฉันเนี่ย ถ้าเกิดตัดผมได้แค่นี้นะ ฉันขอบอกว่าฉันตัดเองออกมายังสวยกว่านี้ซะอีก โดยแพตตี้ก็ได้เล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ไปตัดผมในเกาหลีแล้วแบบได้อะไรออกมาก็ไม่รู้ว่า คือทุกๆ ครั้งนะที่ไปเกาหลี เวลาไปที่ร้านทำผมเนี่ยให้ช่างตัดผม คือจะมีปัญหาทุกครั้งตลอดเลย คือแบบตัดผมก็ไม่ได้เรื่อง ไปทำสีผมออกมาก็แบบดูไม่ได้เลยอย่าไม่ได้แบบที่ฉันต้องการเลยโดยแพตตี้ก็ได้เล่าให้ฟังนะคะ ว่ามีช่างทำผมของ BTS มูจินเนี่ยมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นที่ทำผมออกมาแล้วถูกใจ แล้วก็ตรงตามที่เธอนั้นบอกเอาไว้ เธอพูดไปแล้วก็ร้องไห้ไปนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยเธอถึงกับพูดว่าการตัดผมที่เกาหลีใต้เนี่ยเหมือนกับเต็มไปด้วยความหลอกลวง แล้วก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยมีหลายหลายคนเลยนะคะ เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าถ้าเกิดเป็นฉันน่ะ ฉันก็ร้องไห้เหมือนกันนะ และอีกคนนึงค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่าเคลส์เธอบอกว่าคนเกาหลีเหยียดผิวมากๆนะ ทุกๆ ครั้งที่เขาเห็นคนอื่นสวยกว่า เขาจะใช้โอกาสอะไรก็ได้ทำลายความสวยงามของผู้หญิงคนอื่น ฉันพูดด้วยความสัตย์จริง อีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่าเชอรี่ค่ะ เธอบอกว่าถ้าเกิดใครสวยกว่าเนี่ย โดยเฉพาะผู้หญิงในเกาหลี ทุกๆคนนะผู้หญิงเกาหลีจะคิดว่าแบบผู้หญิงคนอื่นเนี่ยอาจจะมาขโมยแฟนของเธอไป ซึ่งแบบฉันงงมากๆเลยทำไมถึงมีความคิดแบบนั้น อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะใช้ชื่อว่า Potato Dump บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลย ขนาดเธอเป็นคนขาวนะ ยังโดนทำแบบนี้เลยเหรอ และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าเอเทรียมเขาบอกว่าจริงๆ แล้วคนเกาหลีอ่ะเขาเหยียดชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดแหละ แล้วก็รู้ไหมว่าคนเกาหลีอ่ะเรียกคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่าเป็นคนป่าของเอเชียอีกด้วยนะ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่า JO เธอบอกว่าคนเกาหลีส่วนใหญ่เขาจะไม่ชอบผู้หญิง เพราะฉะนั้นขอบอกเลยว่าถ้าจะไปเที่ยวเกาหลีใต้ ฉันขอบอกว่าเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัยกับสาวสวย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกเขามีโอกาสที่จะทำลายรูปลักษณ์นั่นน่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าทามาร่า เธอบอกว่าหยุดคิดว่าคนเกาหลีจะโรแมนติก แล้วก็มีการแต่งกาย การดูแลผิวอะไร ที่แบบเหมือนกับพยายามโฆษณาเซเลบ ฉันรู้สึกว่าทุกๆอย่างอ่ะเป็นเรื่องที่ไม่จริงเลย คนของพวกเขาได้รับการคุ้มครองจากตำรวจและรัฐบาล แต่ว่าความเป็นจริงแล้ว คนเกาหลีเป็นพวกเหยียดผิว พวกเราควรจะมีความเข้าใจใหม่ได้แล้ว อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่านีดี้บอกว่าในที่สุดตอนนี้หลายๆ คนก็เริ่มจะรู้แล้วว่าคนเกาหลีเนี่ยเป็นยังไง พวกเขาคิดยังไงกับคนชนชาติอื่น ฉันรู้สึกโกรธมากๆเลย ที่คนเกาหลีส่วนใหญ่ คิดว่าพวกเขาเนี่ยเหนือกว่าชนชั้นชาติอื่นๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าเคล เธอบอกว่าต้องยอมรับข้อหนึ่งนะ ว่าคนเกาหลีเนี่ยไม่เก่งเรื่องการแต่งทรงผมเลย เขาเพียงแค่รู้จักวิธีการตัดผมตามปกติก็เพียงเท่านั้น อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าคนเกาหลีเนี่ยจะเจตนาทำให้คนต่างชาติ โดยเฉพาะคนที่สวย เขาจะทำให้คุณเนี่ยดูแย่ไปกว่าเดิม นี่ไม่ใช่เรื่องที่ล้อเล่นนะ ฉันพูดจริงๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าเฮลิเซ่ เธอบอกว่าในละครเกาหลีเนี่ยกับความเป็นจริงของคนเกาหลี ช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนเกาหลีเนี่ยใจร้าย แล้วก็ชอบเหยียดคนอื่น ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันไม่ชอบเกาหลีเลยจริง ๆ และที่สำคัญฉันเคยไปเที่ยวเกาหลีแต่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วฉันก็ไม่ไปอีกเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าแชนนี่ เธอบอกว่าฉันน่ะไม่ชอบเลย การที่คนเกาหลีแสดงการดูถูกคนชาติอื่น เวลาเดินผ่าน ฉันสังเกตพวกเขาได้ทางสายตา ฉันรู้สึกว่าแบบไม่ดีเลยอะอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เป็นชาวต่างชาติใช้ชื่อว่า Snow บอกว่าเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นกับฉันเหมือนกัน บางทีเนี่ยอาจจะเลือกร้านทำผมที่ผิดก็ได้ ตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะเลือกร้านที่อยู่ด้านซ้าย แต่ฉันดันไปเข้าร้านที่อยู่ด้านขวา ผลที่ออกมา ฉันต้องออกไปร้านทำผมอีกร้านหนึ่งเพื่อแก้ไขทรงผมของร้านแรกที่ตัดผมของฉันได้ออกมาห่วยแตกมากๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่านอร่า เธอบอกว่าในที่สุดคนเกาหลีก็ได้ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยรู้แล้วว่าจริงๆอะคนเกาหลีเป็นยังไง ส่วนตัวฉันเอง ฉันเป็นแฟนตัวยงของเคป๊อปมาหลายปีแล้วนะ ทุกๆปีอ่ะฉันจะเดินทางไปดูคอนเสิร์ตแต่ว่าจริงๆฉันก็ไม่ค่อยอยากจะสนใจอะไรเท่าไหร่แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยฉันรู้สึกว่าช่วง 2-3 ปีให้หลังฉันเริ่มที่จะแบบว่าตัดสินใจว่าฉันชื่นชอบเพลง K-POP นะแต่ว่าไม่เดินทางไปเที่ยวเกาหลีดีกว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าไวโอเลตเธอบอกว่าโปรดจำเอาไว้เลยว่าคนเกาหลีจะมองคนชาติอื่นไม่เป็นเหมือนกับพวกเขารวมถึงคนตะวันตกด้วยนะจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะมีผิวขาวแต่ก็อย่าไว้วางใจเลยเชียวอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่ามาเรียเธอบอกว่าสิ่งเนี้ยเพิ่งเกิดขึ้นกับฉันเมื่อวานเองฉันอยู่ในกรุงโซลขนาดฉันเลือกไปทำผมในร้านที่มีชื่อเสียงสุดๆแล้วนะมีแต่คนดังเข้าไปทำผมแต่ว่าพอฉันบอกไปอยู่ดีๆก็มาตัดผมอยู่ที่ระดับไหล่ของฉันน่ะฉันไม่ได้สั่งให้ตัดระดับนั้นเลยนะคือแบบแย่มากๆทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ซึ่งคอมเมนต์นี้นะคะแพตตี้ได้เข้ามาตอบเองเลยค่ะบอกว่ามีคนมาบอกว่าฉันน่ะร้องไห้ฟูมฟายมากเกินไปแล้วควรจะหยุดพูดได้แล้วคนอื่นก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้แหละคนที่มาตัดผมในเกาหลีบางทีก็ไม่ได้ตามแบบซึ่งเป็นเรื่องปกติถึงแม้จะไปตัดร้านทำผมที่เป็นร้านขนาดใหญ่ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงมีคนแห่ไปปกป้องมากขนาดนั้นอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าเซเรียเธอบอกว่าเป็นเพราะว่าคนเกาหลีใต้เนี่ยคิดว่าตัวเองมีอิทธิพลเหนือชนชาติอื่นพวกเขาไม่ค่อยสนใจคนอื่นเท่าไหร่หรอกหรือบางทีสำหรับคุณเนี่ยที่เป็นคนสวยคนเกาหลีจะอิจฉาคุณมากกว่าชื่นชมคุณซะอีกอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่ามายามิเธอบอกว่าฉันประหลาดใจมากที่คนส่วนใหญ่อะไว้วางใจร้านเสริมสวยในเกาหลีคิดว่าคนเกาหลีจะตัดผมได้สวยกว่าประเทศตัวเองแต่ความจริงนั้นไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยโดยคอมเมนต์นี้นะคะแพตตี้ก็ได้เข้ามาตอบเองค่ะบอกว่าจริงๆเนี่ยฉันอธิบายให้เธอฟังเป็นภาษาเกาหลีด้วยนะแฟนของฉันก็พยายามจะอธิบายแล้วฉันพยายามบอกแล้วว่าฉันต้องการความยาวประมาณเท่าไหร่แล้วคนตัดผมก็บอกว่าฉันตัดผมออกมาประมาณเท่านี้พอฉันบอกว่านี่ไม่ใช่ที่ฉันต้องการเลยช่างตัดผมก็พูดคำเดียวว่าโอ้แต่แล้วก็ไม่พูดอะไรต่อเลยแล้วก็มีต่างชาติบางคนนะคะบอกว่าช่วยบอกชื่อร้านทำผมร้านนี้หน่อยได้ไหมโดยแพตตี้บอกว่าไม่ได้จริงๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและที่สำคัญร้านตัดผมร้านนี้มีสาขามากมายหลายแห่งในเกาหลีเลยทีเดียวแหละและอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าฟาโซสเขาบอกว่าในที่สุดทุกคนก็รู้แล้วว่าคนเกาหลีใต้เนี่ยเป็นคนยังไงขนาดคนเอเชียยังโดนเยอะเลยโดยเฉพาะคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าขนาดชาวตะวันตกก็ยังโดนคนเกาหลีใต้ทำแบบนี้เลยแย่จริงๆ